เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วัฒนา รัตนพรหม รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้ ดร.สมปราชญ์ วุฒิจันทร์ รองอธิการบดี ฝ่ายพันธกิจสัมพันธ์และเครือข่ายสังคม เป็นประธานประชุมโครงการสนับสนุนและส่งเสริมศักยภาพสถาบันอุดมศึกษา เพื่อขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Reinventing University for SDG และให้การต้อนรับคณะทำงานจากศูนย์วิจัยและสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ณ ห้องราชพฤกษ์ 4 ชั้น 3 อาคารสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และในวันเดียวกัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วัฒนา รัตนพรหม รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เป็นประธานมอบเกียรติบัตรแก่อาจารย์ที่ได้รับการตีพิมพ์ เผยแพร่บทความวิจัย และบทความวิชาการ ประจำเดือนตุลาคม 2565 ซึ่งจัดขึ้นโดยสถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ณ ห้องอธิการบดีชั้น 3 อาคารสำนักงานอธิการบดี โดยมีบุคลากรได้รับเกียรติบัตรในครั้งนี้จำนวน 9 ราย เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา ที่หอประชุมวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ดร.พลกฤษ แสงอาวุธ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและเครือข่ายศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เป็นประธานพิธีเปิดฝึกซ้อมแม่ไก่ต้นแบบ โดยมีนักศึกษากว่า 800 คน จากทุกคณะร่วมฝึกซ้อมในครั้งนี้ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 พฤศจิกายน 2565 เพื่อฝึกซ้อมให้กับบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ที่เข้ารับพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปี 2565 โดยกำหนดการฝึกซ้อมบัณฑิตรับพระราชทานปริญญาบัตรระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 พฤศจิกายน 2565 เป็นการซ้อมย่อย และวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 เป็นวันซ้อมใหญ่ ณ หอประชุมวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี